สวัสดีค่ะ วันนี้ Rong Bee ก็จะมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้ให้กับท่านที่สนใจนะคะ ในเรื่องของเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เกณฑ์นี้มีไว้เพื่ออะไร เกณฑ์นี้มีไว้เพื่อให้มีอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เหมาะสมนะคะ สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เป็นการคืนครูสู่ห้องเรียน เป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรทางการศึกษา และก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณด้วยนะคะ ค่ะ เกณฑ์นี้ใช้กับสถานศึกษาที่อยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ยกเว้นสถานศึกษาที่สังกัดสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษ และก็โรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะ โดยให้สถานศึกษาเป็น มีอัตรากำลังตามสายงานดังนี้นะคะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็น 3 สายงานค่ะ ก็คือสายงานบริหารสถานศึกษา สายงานการสอน แล้วก็สายงานสนับสนุนการศึกษา ใน 3 สายงานนี้เขาจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 ก็คือ สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 119 คนลงมา กับกรณีที่ 2 ก็คือ สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 120 คนขึ้นไปค่ะ ก็จัดกลุ่มเป็น 2 กลุ่มนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูนะคะ ชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูเนี่ยในระดับประถมวัยเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการจัดจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนนะคะ เราจะจัดอย่างไรนะคะ ในระดับประถมเนี่ย ในระดับประถมวัยนะคะ ก็คือตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึง 3 เนี่ยกำหนดให้มีนักเรียน 30 คนต่อ 1 ห้อง ในระดับประถมศึกษาเนี่ยป.1 ถึงป.6 ก็คือกำหนดให้มี 30 คนต่อห้องเหมือนกันค่ะ ส่วนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายกำหนดให้มีนักเรียน 35 คนต่อ 1 ห้องนะคะ ในการคิดคำนวณห้องเรียนนะคะ กรณีที่จำนวนนักเรียนในแต่ละชั้นมีเศษตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปเนี่ย ให้ปัดเป็นอีกห้องหนึ่งได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนในระดับชั้นป.1 อยู่ 45 คนนะคะ 45 คน ก็ ในเกณฑ์นั้นก็คือให้นักเรียนชั้นป.1 เนี่ยก็คือระดับประถมเนี่ยมี 30 คนต่อห้องเรียนใช่ไหมคะ พอมี 30 คนต่อห้องเรียน นักเรียนป.1 เนี่ยมี 45 คนดังนั้นก็จะได้ 1 ห้องกับอีก 15 คน ในเศษ 15 คนนั้นสามารถปัดเป็นอีก 1 ห้องได้ ก็คือแสดงว่า โรงเรียนแห่งนี้จะมี ห้องเรียนในระดับป.1 2 ห้องเรียน นะคะ ก็คือวิธีการคิดก็ คิดคำนวณแบบนี้นะคะ ค่ะทีนี้เรามาดู เวลาเรียนต่อสัปดาห์นะคะว่า เขาจะกำหนดให้นักเรียนเรียนอย่างไรต่อสัปดาห์นะคะ คือกำหนดให้ในระดับประถมวัยก็คืออนุบาลของเราเนี่ย ให้เรียน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประถมศึกษานะคะเรียน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ย30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยก็คือเรียน 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะเห็นว่าจะ เพิ่มขึ้นทีละ 5 นะคะ ค่ะมาดูที่การคำนวณอัตรากำลังนะคะ การคำนวณอัตรากำลังเนี่ยเรามาดูที่สายงาน บริหารสถานศึกษาก่อนนะคะ ก็คือ ในส่วนของสายงานบริหารสถานศึกษาเนี่ยก็คือจะ แยกนักเรียน ออกมาเป็น ถ้าโรงเรียนไหนที่มีนักเรียน 40 คนลงมาเนี่ย จะไม่มี อัตรากำลังในสายงานบริหารสถานศึกษาเลย ก็คือจะไม่มีผอ.เลยค่ะ ถ้าโรงเรียนไหนที่ มีนักเรียนตั้งแต่40 คนลงมา ยกเว้นนะคะ เขาก็มียกเว้นให้ว่า โรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ อย่างจังหวัดสตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส แล้วก็ 4 อำเภอในจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ คือมีอำเภอจะนะ อำเภอเทพา อำเภอนาทวี และอำเภอสะบ้าย้อยเนี่ย กลุ่มเหล่านี้ ถ้ามีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า 40 ก็สามารถมี ผู้บริหารได้ นะคะอ๋อแล้วก็เพิ่มอีกสองอย่างก็คือ ในเขตพื้นที่พิเศษนะคะเขตพื้นที่พิเศษก็จะเป็นเสี่ยงภัยธุรกันดารชนกลุ่มน้อยเกาะภูเขานะคะ แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ในเขตชายแดนที่มีอาณาเขตติดกัน กับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ กลุ่มโรงเรียนเหล่านี้ก็ มีสิทธิ์ที่จะ ได้ผู้บริหารก็คือผู้อำนวยการ มาบริหารโรงเรียนได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ สำหรับ สถานศึกษาที่มีนักเรียนตั้งแต่ 41 คนขึ้นไปนะคะ ทุกพื้นที่เลยในประเทศไทยนี้นะคะ ก็จะกำหนดให้มี ถ้าโรงสถานศึกษามี นักเรียน 41 คนถึง 119 คนเนี่ย ก็จะกำหนดให้มีผู้อำนวยการ 1 อัตรา ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ 1 อัตรา ถ้าโรงเรียนไหนมี 120 จนถึง 719 กำหนดให้มีผู้อำนวยการ 1 อัตรา รองผู้อำนวยการอีก 1 อัตรา รวมแล้วสายบริหารเนี่ยก็จะมี 2 อัตรานะคะ ถ้า 720 ถึง 1079 ก็จะมีผู้บริหารผู้อำนวยการ 1 อัตรา รองผู้อำนวยการอีก 2 อัตรา รวมแล้วเป็น 3 อัตรา ถ้าสถานศึกษามีนักเรียน 1,080 ถึง 1,679 คนเนี่ยก็จะมีผู้บริหารก็คือผู้อำนวยการ 1 อัตรา และก็ รองผู้อำนวยการอีก 3 อัตรา รวมเป็น 4 อัตรานะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เลยก็คือ 1,680 คนขึ้นไปนะคะ ก็จะมีผู้บริหารก็คือผู้อำนวยการ 1 อัตรา แล้วก็รองผู้อำนวยการอีก 4 อัตรา รวมแล้วเป็น 5 อัตรานะคะ แล้วก็ยังกำหนดเพิ่มให้ด้วยว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยจะต้องมี การปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ รองผู้อำนวยการเหมือนกันค่ะ รองผู้อำนวยการต้องปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ทีนี้เรามาดูสายงานการสอนบ้างนะคะ สายงานการสอนเนี่ยก็จะแยกเป็น 2 กลุ่มนะคะ คือกลุ่มที่ มีนักเรียนตั้งแต่ 119 คนลงมานะคะ ถ้าโรงเรียนไหนที่มี นักเรียนตั้งแต่ 119 คนลงมาก็จะมี ถ้าอยู่ในระดับ ปฐมวัยกับระดับประถมศึกษานะคะ ก็จะมีตาราง กำหนดมาให้นะคะว่า นักเรียนเท่านี้จะมี คุณครูผู้สอนกี่คนนะคะ ก็คือจากตารางก็จะเห็นว่า จะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะคะ ก็คือ 10 ถึง 1 ถึง 40 คนเนี่ยก็จะมี ครูผู้สอนได้ 1 ถึง 4 อัตรา ถ้า 41 ถึง 80 คนเนี่ยก็จะมีครูผู้สอนได้ 6 อัตรา ถ้า 81 ถึง 119 คนก็จะมีครูผู้สอนได้ 8 อัตรานะคะ ในส่วนของมัธยมที่ มีนักเรียน ตั้งแต่ 119 คนลงมานะคะ ก็จะใช้วิธีการคำนวณเอานะคะ คำนวณก็ถ้า ถ้าจะคำนวณก็ต้องมีสูตรนะคะ เขาก็จะกำหนดสูตรมาให้ว่า อัตรากำลังเท่ากับจำนวนห้องเรียนแต่ระดับการศึกษา คูณด้วยชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ แล้วก็หารทั้งหมดหารด้วยชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูต่อ 1 สัปดาห์ ซึ่งก็คือ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ เมื่อคำนวณแล้วก็นำมารวมกัน ก็จะเป็นอัตรากำลังสายงานการสอนของสถานศึกษานั้นๆนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 120 คนขึ้นไปนะคะ ถ้ามีนักเรียน 120 คนขึ้นไปเนี่ย ก็จะใช้สูตรในการคำนวณทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือสูตรก็เหมือนกันกับการคำนวณในระดับมัธยมนะคะ ก็คือ อัตรากำลังเท่ากับจำนวนห้องเรียนแต่ละระดับการศึกษาคูณด้วยชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ แล้วก็หารด้วยชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูนะคะ 1 คนเนี่ยก็จะมี 20 ชั่วโมงนะคะ สูตรเหมือนกันค่ะ สูตรใช้สูตรนี้ทั้งหมดเลยนะคะในการคำนวณ ก็ในการคำนวณเราก็จะแยกเป็นระดับชั้นนะคะ จะเอามาคำนวณรวมกันเอาป.1 มาคำนวณห้องรวมกับป.2 ไม่ได้นะคะ ให้คิดแยกเลยว่าป.1 มีจำนวนเท่านี้คิดเป็นห้องได้เท่าไหร่ป.2 มีนักเรียนเท่านี้ เอามาคิดเป็นห้องได้เท่าไหร่ก่อน แล้วค่อยเอาป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ป.7 ป.5 ป.6 นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ชั้น 6 ระดับชั้นเรียนนะคะ เอามารวมกันเป็นจำนวนห้องเรียนในแต่ละระดับชั้น เสร็จแล้วมาคูณกับจำนวนชั่วโมง จำนวนชั่วโมงในระดับประถมศึกษาเนี่ยก็จะเท่ากับ 25 ใช่ไหมคะ ก็จำนวนห้องเรียนคูณกับ 25 แล้วหารด้วยจำนวนชั่วโมงของครูสอนก็คือ 20 สัปดาห์ เมื่อหารแล้วก็จะได้อัตรากำลังในส่วนของระดับประถมศึกษานะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง ในกรณีที่เมื่อเราคำนวณอัตรากำลังมาแล้วเนี่ย มีจุดทศนิยม ซึ่งถ้าจุดทศนิยมถึง 0.5 ให้เพิ่มขึ้นมาอีก 1 อัตรานะคะ สมมุติว่ารวมกันแล้วได้ 5.54 แสดงว่าอัตรากำลังของโรงเรียนแห่งนี้ก็จะต้องเป็น 6 นะคะ อัตรากำลังของสายผู้สอนก็จะเป็น 6 คนอย่างเงี้ยค่ะ 6 อัตรา นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสายงานสนับสนุนการศึกษาสายงานที่ 3 นะคะ สายงานสนับสนุนการศึกษาเนี่ยเขาก็จะแบ่งจำนวนนักเรียน เป็น 5 ช่วงชั้นนะคะ 5 ระดับนะคะ ก็คือถ้าจำนวนนักเรียน 1 ถึง 359 คนเนี่ย จะกำหนดให้มีพนักงานอัตราจ้างนะพนักงานราชการแล้วก็หรือพนักงานอัตราจ้างเนี่ย1อัตรา นะคะ ในส่วนของถ้าเกิดจำนวนนักเรียน 360 คนถึง 719 คนเนี่ย จะไม่มีพนักงานราชการแล้ว แต่จะมี บุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2คำว่าบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 นี้นะคะ ก็คือ ที่เรารู้จักกันคือนักวิชาการศึกษาที่ทำงานในเขตพื้นที่การศึกษาเรานะคะ หรือนิติกร หรือ นักประชาสัมพันธ์นัก ที่ทำงานในเขตนะคะ ก็คือกลุ่มนี้แหละค่ะที่ว่า มาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 นะคะค่ะ ต่อไปก็คือถ้า มีนักเรียน 720 คนจนถึง 1,079 คนเนี่ยก็จะมี บุคลากรทางการศึกษาอื่นเนี่ย2อัตรา ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ คล้ายๆกับ สายงานของผู้บริหารสถานศึกษานะคะก็ 1,080 ถึง 1,679 เนี่ยก็จะมี 3 อัตรา ก็ตั้งแต่ถ้านักเรียนมีตั้งแต่ 1,680 คนขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น 4 อัตรานะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอัตรากำลัง ที่มีนักเรียนที่เป็น นักเรียนเรียนรวมนะคะ ก็คือเด็กพิการเรียนรวมนะคะ ก็คือในการ กำหนดอัตรานี้ก็คือให้กำหนดมาในรูปแบบของเป็นพนักงานราชการ หรืออัตราจ้างครูพี่เลี้ยงเด็กพิการนะคะ ต่อไปเรามา คำนวณนะคะ ลองคำนวณดู ว่าสายงานบริหารในแต่ละ โรงเรียนในแต่ละ ห้องจะเป็นอย่างไรนะคะ อ๋อมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ เกณฑ์มาตรฐาน วิชาเอกนะคะ ทางกคศนี่กำหนดให้เลยค่ะว่า ถ้า โรงเรียนไหนที่มีนักเรียน1ถึง40 คนเนี่ย แล้วมีอัตรากำลัง1ถึง4 คนเนี่ย จะต้องมีเอกเหล่านี้เท่านั้นนะคะ ก็คือ อันดับแรกให้เลือกประถมศึกษา 2 ปฐมวัย 3 ภาษาไทย 4 คณิตศาสตร์ แล้วก็ 5 ภาษาอังกฤษ แต่ในกรณีนี้ก็คือเลือกได้แค่ 4 1 ใน 4 ก็คือประถมศึกษาปฐมวัยภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ถ้ามีนักเรียน 41 ถึง 80 คนเนี่ย ก็จะมีอัตราครูผู้สอนเนี่ยก็คือ 6 คนเนาะ 6 คนก็จะเพิ่มจากเดิมก็คือมีสังคมศึกษาแล้วก็วิทยาศาสตร์เข้ามา ดังนั้น 6 คนนี้ก็จะเป็นประถมศึกษาปฐมวัยภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็สังคมศึกษานะคะถ้ามีจำนวนนักเรียน 81 ถึง 119 คน ก็จะมีครู 8 คนเนาะ ถ้ามีครู 8 คนก็จะมีประถมศึกษาปฐมวัยภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษสังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ในส่วนของประถมนะคะถ้าจำนวนนักเรียน 120 คนเนี่ยก็จะกำหนดคล้ายๆกันกับจำนวนนักเรียนที่ไม่ถึง 120 คนเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็มาดูสายมัธยมบ้างนะคะ สายมัธยมเนี่ยจะกำหนดอัตราของผู้สอนมาให้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าสถานศึกษานั้นหรือโรงเรียนนั้นนะคะ มีคำนวณแล้วมี 12 อัตรานะคะ กคศ.กำหนดให้เลยว่าจะต้องมีครูภาษาไทย 1 คน คณิตศาสตร์ 1 คน ภาษาอังกฤษ 1 คน สังคมศึกษา 1 คน วิทยาศาสตร์ 1 คน พละศึกษา 1 คน ศิลปะ 1 คน การงานอาชีพ 1 คน แล้วก็วิชาเพิ่มเติมอีก 4 คน ตามเกณฑ์นี้เลยค่ะ ก็จะเป็นการยากในการบริหารจัดการสำหรับโรงเรียนที่มีครูเกินอยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องใช้เวลาในการปรับอัตรากำลังใหม่นะคะ แต่ก็มีข้อดีที่เป็นการสร้างโอกาสให้กับโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเกณฑ์เดิมมันนักเรียนต่อห้องมี 40 คนเนาะ แต่เกณฑ์ใหม่ก็จะมีสูงสุดก็แค่ 35 คน ดังนั้นเนี่ยสัดส่วนของการที่จะได้ครูเพิ่มขึ้นมาก็จะเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางในการคำนวณนะคะ อันนี้เป็นตารางสรุปมาเลยว่า3ตำแหน่ง 3 สายงานก็คือสายงานบริหารสถานศึกษา สายงานก สอนแล้วก็สายงานสนับสนุนการศึกษา 3 สายงานนี้เอามาใส่กับจำนวนนักเรียนนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นช่วงนะคะ นักเรียน 1 ถึง 40 40 ถึง 80 จะต้องมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัวเลขที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในส่วนของมัธยมนะคะ มัธยมเนี่ยครูผู้สอนมัธยมเนี่ยก็จะใช้ในการคำนวณเท่านั้นนะคะ ใช้ในการคำนวณ ส่วนประถมกับประถมวัยนะคะ ก็ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ถึง 1 ตั้งแต่ 119 คนลงมาเนี่ยก็จะมีตารางในการกำหนดจำนวนให้เลย แต่มัธยมไม่ใช่ ถึงแม้จะมีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 119 คนลงมาก็จะใช้ตารางนั้นไม่ได้ จะใช้วิธีการคำนวณอย่างเดียวเลย ซึ่งสูตรก็จะเหมือนกันหมดนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้กับนักเรียนที่มีใช้กับโรงเรียนที่มีขนาดนักเรียนนะคะ ที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 119 คนลงมาแล้วก็นักเรียนตั้งแต่ 120 คนขึ้นไปใช้ได้หมดสูตรคำนวณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาอันนี้ก็จะเป็นตารางในการใช้ในการคำนวณเหมือนกันค่ะว่าจำนวนนักเรียนต่อห้องระดับประถมวัยเท่าไหร่ประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายเท่าไหร่ ชั่วโมงการสอนต่อสัปชั่วโมงการเรียนนะคะชั่วโมงการเรียนต่อสัปดาห์เท่าไหร่20 25 30 35ใช่ไหมคะแล้วก็ชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูเนี่ย1คนเนี่ยก็คือ20ชั่วโมง ตารางนี้เนี่ยมีประโยชน์เพื่อนำมาใช้ในการคำนวณนะคะซึ่งสูตรในการคำนวณก็จะเกี่ยวข้องกับ3ส่วนในตารางนี้เลยค่ะ ค่ะทีนี้เรามายกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยว Rong Bee ขอยกตัวอย่างโรงเรียนมัธยมนะคะโรงเรียนมัธยมที่มีขนาดเล็กนะคะก็คือตั้งแต่119คนลงมาเนาะเพราะว่าที่เลือกของมัธยมเพราะว่ามันจะต้องคำนวณเพื่อจะก็จะเป็นข้อมูลให้กับท่านที่สนใจในการคำนวณจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะในส่วนของประถมที่มีจำนวนตั้งแต่119คนลงมาเนี่ยมันมีตารางเปรียบเทียบแล้วก็คือเราเลือกดูจำนวนเด็กแล้วก็เลือกจำนวนอัตราสายผู้สอนได้เลยนะคะแต่ในส่วนของมัธยมเนี่ยมันจะต้องคำนวณก็เลยเลือกของมัธยมมาเป็นตัวอย่างให้นะคะก็คือโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีนักเรียนทั้งหมด110คนนะคะแบ่งเป็นมัธยมต้นและก็มัธยมปลายนะคะมัธยมต้นมี64คนมัธยมปลายมี46คนนะคะในการคิดจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนเนี่ยนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยมี22คน คิดเป็น 1 ห้องเรียนได้เลย นะคะไม่ได้เอามารวมกัน ไม่ได้เอาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมารวมกันเป็น 64 แล้วหารด้วย 35 นะคะ อันนี้ไม่ใช้ อันก็จะเป็นข้อดีว่ามันแยกพอมันแยกกันแล้วเนี่ย จำนวนห้อง มันจะไม่ไปเกี่ยวข้องกัน มันจะทำให้ปริมาณของสายผู้สอนครูผู้สอนนะคะก็จะ เพิ่มขึ้นก็จะเยอะขึ้น นะคะ ก็จะเห็นว่ามัธยมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 2 มัธยมศึกษาปีที่3เนี่ย แต่ละระดับชั้นเนี่ยไม่ถึง 35 เลย ค่ะไม่ถึง 35 ก็ยังให้เป็นระดับชั้นละ 1 ห้องเรียนค่ะในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นก็เลยมี 3 ห้องเรียนนะคะ เรามาดูในส่วนของมัธยมศึกษาตอนปลายก็ไม่มีห้องระดับชั้นเรียนไหนที่ถึง 35 ก็ถือว่าเป็นระดับชั้นละ 1 ห้องเรียนนะคะ ค่ะทีนี้เราก็เอามาคำนวณนะคะ ก็จะเห็นว่าระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยมี 3 ห้องเรียนก็ใส่ไปในสูตรเลยว่า ถ้าเราจะคำนวณในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นอัตรากำลังเท่ากับจำนวนห้องเรียนในแต่ละระดับชั้นของมัธยมศึกษาตอนต้นก็คือ 3 คูณด้วยจำนวน ชั่วโมงตามหลักสูตร ต่อสัปดาห์ชั่วโมงเรียนนะคะชั่วโมงเรียนเมื่อกี้มันมีตารางบอกแล้วนะคะว่า มัธยมปฐมวัยประถมศึกษามัธยมต้นมัธยมปลายมีเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของมัธยมต้น มี 30 ใช่ไหมขอดูก่อนค่ะ ลืมค่ะลืม 30 นะคะ ยังดีที่ยัง ลืมแล้วตรงจำได้ตรงนะคะก็คือ ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรเนี่ยของมัธยมต้นก็คือ 30 นะคะแล้วก็ชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูเนี่ยก็คือ 20 เหมือนกันหมดดังนั้นเนี่ย เราแทนค่าเข้าไปก็คือเอา3 คูณ 30 แล้วก็หารด้วย 20 นะคะก็จะได้ 4.50 นะคะทีนี้เราต้องมาคำนวณในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นะคะระดับมัธยมศึกษาตอนปลายก็คำนวณเหมือนกัน ก็ ในโรงเรียนแห่งนี้ก็จะมีห้องเรียน 3 ห้องเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็คูณด้วยจำนวนชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่ง มัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยมี 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะที่ชั่วโมงเรียนนะคะ แล้วก็หารด้วย 20 ก็จะได้เป็น 5.25 ทีนี้เราก็นำ อัตรากำลังของ มัธยมศึกษา ตอนต้นกับมัธยมศึกษาตอนปลายมารวมกันนะคะอัตรากำลังสายงานสอนนะคะ ก็จะเป็น 4.50 บวกกับ 5.25 ก็จะได้ 9.75 จะเห็นว่า 0.75 มันมีค่ามากกว่า 0.5 ดังนั้นเนี่ยในการคำนวณอัตรากำลังเนี่ยก็จะมี 9 คนเพิ่มมาอีก 1 เป็น 10 อัตรานะคะ ก็คือถ้าเกินกว่า 0.5 ให้ปัดขึ้น นะคะ ค่ะ แล้วก็จะยกตัวอย่างในส่วนของ จำนวนนักเรียนที่ มีจำนวน 120 คนขึ้นไปนะคะ ก็จะยกตัวอย่างในส่วนของ ระดับ โรงเรียน ที่ โรงเรียนนี้นะคะ ก็คือจะยกตัวอย่างโรงเรียนนี้ มาดูโรงเรียนนี้นะคะ มีนักเรียนทั้งหมด 881 คน ก็คือเป็นโรงเรียนขนาด ใหญ่ เป็นถือไปว่าเป็นโรงเรียน ขนาดกลางนะคะ ถ้าเป็นระดับ ประถม ถ้าเป็นระดับมัธยม นะคะ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง แต่ถ้าประถมเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนขนาด ใหญ่นะคะ ค่ะมาดู เขาก็จะแยกย่อยมาให้เราว่า ระดับอนุบาล1เนี่ยมีนักเรียนเท่าไหร่ อนุบาล2ประถมมัธยมมีเท่าไหร่นะคะ นี่เราก็มาดู แต่มาดูว่าเราจะคำนวณอย่างไรเนาะ ก็จะเห็นว่าเขาคำนวณห้องมาให้เราก็คืออนุบาล1เนี่ยมี18คนก็จะเป็น1ห้องเนาะก็ ถ้าไม่เกินเกณฑ์ก็เป็น1ห้องได้เลย แต่ดูที่อนุบาล2นะคะอนุบาล3นะคะมี31คน มี31คนแต่ คือเกณฑ์1ห้องเนี่ยอนุบาลก็คือให้30คน แต่เกินไป1คน เกินไป1คนยังไม่ถึง10ก็ นับเป็น1ห้องนะคะ ในส่วนของประถมศึกษา ประถมศึกษา มีเกินเกณฑ์ต่อห้องเยอะทุกห้องเลย ทุกระดับชั้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราคำนวณเราก็ต้องเอา ยกตัวอย่าง ชั้นประถมศึกษาปีที่1เนี่ยมี นักเรียน49คน1ห้องต้องมี30คนใช่ไหมคะ ก็แสดงว่ามีเศษ19คนแสดงก็ตีเป็น2ห้องเห็นไหมคะ 2ชั้นประถมศึกษาปีที่2เนี่ยก็มี 60 คน ก็ตีเป็น 2 ห้องได้ พอดีนะคะ ก็คำนวณไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็มาดูในส่วนของมัธยมศึกษานะคะ มาดูในส่วนของมัธยมศึกษา มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ก็จะมี 113 คนนะคะ ก็หารแล้ว เอา 35 หาร 113 ก็จะได้เป็น 3 ห้องเรียนนะคะ ก็จะเป็น 3 ห้องเรียน แต่ว่ามีเศษอยู่ 8 คน ซึ่ง 8 คนนี้ยังไม่ถึง 10 ดังนั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็จะมีแค่ 3 ห้องเรียนนะคะ มัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่ 3 ก็คำนวณเหมือนกัน รวมแล้วมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยก็จะมี 11 ห้องเรียนนะคะ ทีนี้เรามาคำนวณนะคะ ให้เวลาคำนวณให้แยกเป็นระดับการศึกษาเลยค่ะ ก็คือระดับปฐมวัยคำนวณแยก ประถมศึกษาคำนวณแยก มัธยมศึกษาตอนต้นก็คำนวณแยก เมื่อคำนวณเสร็จแล้วก็ค่อยเอามารวมกันนะคะ ก็จะเห็นว่าปฐมวัยเนี่ยจะมีอัตราอยู่อัตรากำลังอยู่ 3 นะคะ 3 อัตรา แต่ในส่วนของประถมศึกษาเนี่ยมี 20 อัตรา แล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้นมี 16.50 แล้วเราก็นำมารวมกันนะคะ เอาปฐมวัยปฐม แล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้นมารวมกันได้ 39.50 นะคะ ได้ 39.50 ทศนิยม ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปให้ปัดขึ้นจาก 39 ก็จะเป็น 40 อัตรานะคะ ก็จะเห็นว่าโรงเรียนขยายโอกาสแห่งนี้นะคะ ก็จะมีสายบริหารเนี่ยสายบริหาร 3 อัตรา มีสายการสอน 40 อัตรา แล้วก็มีสายสนับสนุนการศึกษาอีก 2 อัตรานะคะ
สรุปโรงเรียนแห่งนี้มีอัตรากำลังรวม 45 อัตราค่ะ ในกรณีที่โรงเรียนมีโรงเรียนสาขานะคะ ให้คำนวณอัตรากำลังสายงานการสอนแยกออกจากโรงเรียนหลักได้เลยค่ะ โดยวิธีการคำนวณก็คำนวณตามเกณฑ์อัตรากำลังนี้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อเราคำนวณได้แล้วเนี่ย ก็จะนำอัตรากำลังสายงานสอนของโรงเรียนสาขามารวมกับโรงเรียนหลัก ก็จะเป็นอัตรากำลังสายการสอนรวมของโรงเรียนนั้นนะคะ